มาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีกันทุกวันศุกร์นะคะ กับตาตันยอนไลฟ์ของเรานั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์ที่อากาศเย็นสบายสบายนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่กรุงเทพนะคะ อากาศเย็นนะคะ วันนี้ฉันไปเรียนมานะคะ เดินออกมาทาง Golden Place นะคะ เจอผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อขนเป็ด โอ้โห เป็นไปได้ยังไงนะคะ
อันนั้นก็เกินพี่
เป็นเสื้อกั๊กขนเป็ดดิฉันยังบอกพนักงานที่โรงเรียนเลยว่าเฮ้ยเขาใส่เสื้อขนเป็ดกันเลยเหรอ
อืม
<laughs> มันก็แบบแค่ยังสบายเลยฉันเห็นแวบๆโอ้โห พี่คนนี้ใส่เสื้อกั๊กขนเป็ดเลยทีเดียวนะคะ นึกออกไหมแบบเสื้อขนเป็ดแบบ
อืม
Uniqlo อะที่มันเป็นนวมๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็จริงๆอ่ะกรุงเทพนะคะ มันเคยหนาวกว่านี้นะ นี่ฉันก็ นอนแบบไม่ได้เปิดแอร์มา 3-4 วันแล้วนะ มันก็แบบสบายๆ ชิลๆนะคะ ประหยัดค่าไฟ <laughs> ใช่ไหมช่วงนี้ประหยัดค่าไฟนะ ใครไม่ไหวก็ ไม่อาบน้ำกันก็มีนะคะ แต่ดิฉันอาบค่ะ เพราะว่าบ้านดิฉันมีน้ำอุ่นนะคะ
อะไรอ่ะ อืม
ก็ต้องอาบเนาะอ่ะวันนี้นะคะเราจริงๆอ่ะอากาศเย็นๆแบบเนี้ยมันอยากกินหมูกระทะมากเลย แต่ว่าศุกร์ที่แล้วนะ เรากินสุกี้ไปแล้วนะศุกร์นี้จะกินหมูกระทะอีกก็ดู ง่ายเกินไปนะหมูกระทะเดี๋ยวไปกินวันอื่นแล้วกันนะขออย่าเพิ่งหาย
อาทิตย์หน้าพี่อาทิตย์หน้า
ขออย่าเพิ่งหายอากาศเย็นแบบนี้อากาศกำลังดีมากเลยนะคะ
อาทิตย์หน้าพี่ผมจะได้กินเก๊กฮวยมีฟองใช่ไหม
<laughs> ดูซิว่า อาทิตย์หน้าจะยังเย็นอยู่ไหมคราวที่แล้วที่เรากินชาบูกันน่ะฉันก็กะว่าจะเย็นมันก็ยังไม่ค่อยเย็นไว้นี่อากาศแบบเย็นสบายกรุงเทพสบายนะคะวันนี้นะคะเราก็เลยมาทำเมนูนะคะไก่เกาหลีนะจริงๆอ่ะมันก็จะเป็น คล้ายๆที่ทำให้น้องซินน่ะแต่ว่าของน้องซินน่ะจำชื่อไม่ได้แล้วมันคืออะไร
อืม
จำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าก็ง่ายๆเลยนะแล้วก็เอาไก่นะคะไปหมักนะคะใส่เกลือพริกไทยนะคะน้ำมันงาลืมน้ำมันงาใส่น้ำมัน หมักและหมักน้ำมันงาละ หมักน้ำมันงาแล้วนะคะแล้วก็ ขิงแบบขูดแล้วก็คั้นเอาน้ำใส่ให้มันหอมๆนิดนึงจริงๆมันคล้ายๆไก่คาราเกะนะแค่เอาไปชุบแป้งทอดนี่คือไก่คาราเกะแล้วนะเธอ
อืม อืมใช่
ประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวเราเปิดไฟกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเซียไก่กันก่อนนะคะ นี่นะคะใส่น้ำมันไปสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไก่มันก็แบบมีเป็นสะโพกไก่นะฉันเลือกสะโพกไก่
ไก่กรุงเทพสิ
ไก่กรุงเทพฉันก็ไม่รู้นะมันไก่ จังหวัดไหนแต่ว่าไก่ไทยแน่นอนนะคะ
ช่วงนี้พี่ติ๊กกระทะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ทำไมคะ
ดูเริ่มมีหลายสีหลายแบบ
อ๋ออันนี้เหรอคะ
อืม
จริงจริงๆซื้อมานานแล้วไงมันเป็นคอลเลกชันที่เป็นมิกกี้เมาส์ไง
อ๋ออ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
นี่เธอเนี่ย คอลเลกชันที่เป็นมิกกี้เมาส์นะคะก็จะซื้อไว้แบบว่าตอนที่มันลดราคาไงเธอ
อืม อืมอืมอืม
ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะตัวซอสนี่เราก็แบบว่าจะใช้โคชูจังนะคะช้อนหนึ่งนะคะมีติดบ้านไว้
ใช้หมูตัวผู้หรือตัวเมีย
ไก่ค่ะคุณไก่ไก่ไก่นะคะแล้วก็
เออ
จริงๆปรุงง่ายๆเลยนะคะเราก็ใช้โคชูจังนะคะ
อืม
แล้วก็ใส่ จริงๆอ่ะใส่โชยุนะคะหรือว่า
อืม
น้ำมันงาหรือว่าเกลือพริกไทยอะไรก็แล้วแต่ให้มันแบบว่ามีแบบ คือคนกินแบบว่า ซอสเกาหลีใช่ไหมมันก็จะเผ็ดแล้วก็เค็มแล้วก็หวานแต่ว่าพอดีขวดเนี้ยมันสารพัดประโยชน์มันทำอะไรก็ได้
อืม อืม
คือมันปรุงมาละมันเป็นเค็มเป็นหวานแล้ว
ใช่ มันคือสุกี้ยากิ
ก็คือแบบง่ายๆเลยนะคะอ่ะมาละไฟแรงไปหน่อยนะคะ ไปแล้วเราก็ มาทำไก่กันนะคะ นี่ โอ้ นี่ โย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  มันก็จะเป็นแบบเหมือนแบบกระทะร้อนนิดๆนะ จริงๆอ่ะต้องใส่แบบต้นหอมญี่ปุ่นให้หอมๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยว
มันต้องเป็นซอสญี่ปุ่นดีลงท้ายด้วยจัง
ฮะ
มันต้องเป็นซอสญี่ปุ่นดีลงท้ายด้วยจัง
ประเทศเขาอยู่ใกล้กัน
อืม จริงๆแล้วคนเกาหลีฟังภาษาญี่ปุ่นรู้เรื่องนะครับ
เหรอคะ
แต่เขาไม่ตอบใช่ใช้สอนเกาหลี
เพ ราะมันอยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงเกินไปนะคะ
อืม
ห่างกันแค่ทะเลนิดหน่อยนะคะ
นั่งเครื่องบินชั่วโมงครึ่งครับ
นี่นะคะก็จะเป็น
อ๋อแต่ถ้าโตเกียวน่าจะใกล้กว่าโตเกียวน่าจะสักชั่วโมงหนึ่ง
ไก่เนี่ย เราหมักแล้วนะ สวัสดีทุกคนนะคะทักทายกับอากาศเย็นๆของกรุงเทพมหานครนะคะ
โอ้แค่ลงไปแค่นี้ก็หอมแล้วอ่ะ
ทำ หอมเพราะว่าฉันใส่เกลือพริกไทยแล้วนะแล้วก็
อืม
มันจะเป็นแบบเป็นขิงขูดอะที่คั้นเอาแต่น้ำนิดนึงให้มันมีความหอมอะเป็นเอเชียหน่อยนะคะ
อืม
คล้ายๆไก่คาราเกะเธอ
อืมอืม
เนี่ย เป็นไก่กระทะร้อนถ้าเกิดว่าเรามีแป้งต๊อกนะแล้วก็แป้งต๊อกใส่ก็ได้แต่ว่าพอดี
อืม
วันนี้ที่ฉันไปมันไม่เจอไง
อืม
เราต้องกินกัน นี่ค่ะ
แป้งต๊อกซื้อตามไทยไม่อร่อยหรอกพี่ต้องไปซื้อช็อปเกาหลีอ่ะ
มันก็พอกินได้
อืม
แล้วก็จะ เสียให้หอมๆนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ซอสเข้าไป มันจะแบบง่ายๆนะคะวันนี้ที่วันศุกร์อ่ะที่วันศุกร์เดี๋ยวนี้ที่ฉันต้องทำอาหารง่ายๆเพราะอะไรป่ะเพราะฉัน ไปหัวหมุนติ้วนะคะไปเรียนมานะคะมันก็แบบว่า
อืม
มีความ เหนื่อยนะคะ
อืม โอ้ติ้ว
นี่ ติ้วค่ะติ้วหมุนหัวหมุนติ้วนะคะเรียนช่วงนี้จะแบบ ช่วงก่อนเรียนเปียโนที่เป็นเพลงป๊อปใช่ไหม
อืม
พอหันมาเรียนคลาสสิกนะคะมันก็จะมือซ้ายขวามันก็จะชุลมุนหน่อยนะคะสำหรับ
อืม
วัยอย่างดิฉันนะคะ ถ้าเรียนตอนเด็กๆมันก็คงง่ายเนาะแต่อันนี้ก็เรียนตอนอายุมากแล้วอ่ะมันก็ต้อง
อืม
ใช้เวลานิดหนึ่งครูก็ใจเย็นนะคะ
แต่เปียโนน่าจะยังได้อยู่นะพี่
อ่ะก็ได้อยู่แต่ว่าเลือกเพลงที่เป็นเพลงเด็กๆง่ายๆไง แต่พอมันเป็นคลาสสิกเนี่ยมันมือมันซ้ายขวาไงมันก็จะแบบว่ายากขึ้นมาหน่อยนะคะนี่นะคะ
อืม
นี่เดี๋ยวฉันจะเสียให้มันหอมๆก่อนนะเธอ
แล้วตกลงใช้ไก่ตัวผู้หรือตัวเมีย
ฉันว่ามันก็คงอย่างละครึ่งมั้งพอดีมันไม่ได้เขียนไว้ นะ
<laughs> น่าจะรู้แล้วพี่ใครถาม
มัน เขารู้ค่ะรู้นะคะมันก็คง
อืม
เราให้สิทธิ์เท่าเทียมกันนะคะทั้งมนุษย์และสัตว์นะคะใครอยากจะทำอะไรเราไม่มีสิทธิ์ไม่ว่าจะเพศไหนนะคะ
อืม มีคำ
เราก็ ทำประโยชน์ได้นะคะทำงานได้
อืม อืม
<laughs> คุณอย่าบูลลี่เพศสภาพสิคะตัวผู้หรือตัวเมียมันก็กินได้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าตัวเมียก็จะแบบว่านุ่มๆอ่อนๆหน่อยนะคะถ้าตัวผู้ก็จะห้าวๆหน่อยนะคะ
อืม
กินแล้วคอแข็ง
เคยมีคำถามนี้เหมือนกันนะครับตอนไลฟ์ที่ออฟฟิศ
<laughs> ว่า
ใช้ไก่ตัวผู้หรือตัวเมีย รู้ไหมแม่ครัวตอบว่าอะไร
แม่ครัวตอบว่า
ไก่กระเทยค่ะจบไหม
อ๋อเหรอคะอ๋อไก่กระเทยเลยนะคะ แม่ครัวก็คงแบบว่าเจอคน
อืม
ควรเยอะนะคะ
ใช่ไก่กระเทยค่ะจบไหมอืมแม่ครัว
จบเลยนะคะแม่ครัว อ่ะ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวรอให้ไก่มันสุกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาซอสลงไปคลุกๆนะคะ
อืม โอ้ยกำลังเกรียมๆกำลังอร่อยเลยอย่างเงี้ย
เอาให้มันเกรียมๆนิดนึงนะคะ
ใช่ใช่
คือไอเมนูเนี้ยที่เคยทำให้น้องซินกินอ่ะเราเคยไปกินที่แบบอิซากายะแต่เราจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นยังไงมันชื่ออะไรเราลืมแล้วแก
อืม อืม
เลยถึงบอกน้องซินว่าพี่จำสูตรไม่ได้แล้วอ่ะน้องซิน แต่มันก็คือคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแหละแต่พี่จำสูตรไม่ได้แล้วนะ
อืม ได้
<laughs> เข้าใจเนาะจำสูตรไม่ได้
น้องซินเขาก็รอพี่ติ๊กเชิญมาทำอาหารด้วยนะฮะเขาบอกเขาซุ่มฝีมือมาก
ซุ่มฝีมือมาก
ใช่
อย่าเอาอะไรกับคนที่ หนึ่งอาทิตย์ทำอาหารหนึ่งครั้งเลยนะคะน้องซิน
น้องซินซุ่มมากช่วงนี้
เดี๋ยวเราจะต้องอาจจะต้องเอาน้ำมันออกหน่อยนะคะแต่เดี๋ยวทอดให้อีกนิดนึง เราอยากให้แบบคือไอ้สะโพกเนี่ยยังไงมันก็นุ่มอยู่แล้ว
อืม
แต่เราอยากให้แบบมันหอมอีกนิดนึงนะคะอันนี้หอมไหมฟิล์มหอมมา
หอมหอมหอม
หอมใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยเอา น้ำมันออกนิดนึงนะคะ มันคือน้ำมันไก่นะเนี่ย
อืม
ที่มันออกมาเนี่ยน้ำมันก็น้ำมันในพืชด้วยแหละ
อืม
น้ำมันรำข้าวนะคะ อ่ะ หนึ่งนะคะ ให้แบบให้ข้างนอกมัน หอมหอมเกรียมๆนิดนึง เราจะตักน้ำมันออกหน่อยนะ ตักน้ำมันออกหน่อย เพื่อที่จะแบบไม่ให้แบบมันเกินไปนะ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่เนยนิดนึงให้มันหอม
อืมโอ้ใส่เนยอีกเหรอ
ใช่ใช่ วันนี้เลยก็แบบ ง่ายๆอะเธอ
อืม
เดี๋ยวนี้ทุกวันศุกร์นะเธอพอฉันแบบ ไปเรียนกลับมาฉันก็จะเหนื่อยแล้วไง
อืม
แล้วบางทีมันก็คิดอะไรไม่ออกเนาะ
อืม
อืม โอเค
มาแล้วค่ะคุณชนกกูล
มาแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราใส่เนยนิดนึงนะคะให้มันหอมๆนะคะ
อ่า
ใส่เนยเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ซอสหน่อยนะคะนี่ ไม่หน่อยละก็เยอะอยู่ หอมไหม
อืม
หอมนะ
ใช่ฮะหอม
ไอ้คราวที่แล้วที่ทำกับน้องซินมันคือเมนูอะไรก็ฉันก็จำไม่ค่อยได้อะ
น่าจะหมูผัดกิมจิ
ไม่ไก่นี่แหละ
เหรอ
อืม
จำไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปไถๆดู
เอาละ อ่ะ นี่ เราทำง่ายๆวันนี้เป็นแบบเมนูแบบที่ง่ายๆนะคะเสร็จแล้วเราก็จะ โปะชีสเข้าไปหน่อย
โอ้ชีสด้วย
ใช่โปะชีสเข้าไปตอนที่มันแบบร้อนๆเนี่ยเหมือนแบบ เมนูเกาหลีอ่ะ
อืม
เขาก็จะแหวกตรงกลางแล้วเขาก็จะเอาข้าวลงไปผัดอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ตอนนี้กลิ่นหอมมาก
ใช่ไหมปิดก่อนเดี๋ยวจะไหม้ปิดก่อน
ใส่น้ำมันงายังพี่
ลืมแต่จริงๆก็หมักกับไก่ไปแล้วไง
แน่ อืม
หมักกับไก่ไปแล้ว นะคะ
อืม
หมักกับไก่ไปแล้ว แล้วก็ในนี้ก็ใส่ไปแล้วด้วยคิดว่านะ
มาแช่แข็งที่นอร์เวย์กันค่ะวันนี้-7 องศา
โอ้ยชินหรือยังคะ ดาวน่าจะชินแล้วดาว ต้มมาม่ากินนะคะนี่นะคะ ใส่ชีสเข้าไปนะคะเพื่อความ สุนทรียะ
ผมว่าอาทิตย์หน้าเป็นรามายอนใส่ชีสแบบนี้ดีกว่าคุณพี่
นี่ request เลยใช่ไหมเนี่ยแกบอกล่วงหน้าแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็ ดูจากทรงพี่แล้วดูดิ
รู้จักทรงพี่ใช่ไหม
เออคือรามายอนใส่ชีสก็น่าจะ work แล้วพี่
แป๊บหนึ่งนะคะ ดิฉันมีปัญหากับชีสนิดนึงนะคะมัน แกะยากจังเลย
น่ากินมากๆค่ะนี่ซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะ
แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะดิฉันมีปัญหากับชีสอยู่ นี่ แปะเข้าไปนี่ไงคะ นี่ไง เรื่องของเรื่องคือฉันยังไม่ได้ชิมเลยว่ามันเป็นยังไง
อืมอร่อยแหละ ดูจากทรง
ชิมอันนี้ก่อน จริงๆมันต้นหอมซอยหน่อย
อืม
โรยงาแต่ว่าลืมคั่วงา
อ่า
แล้วกันนะ
โอ้โหดูชีส
ลืมคั่วงาลืมคั่วงา
ดูชีสที่กำลังเยิ้ม
ไม่เป็นไร มันคงยังไม่ได้คั่วหรอกงาอันเนี้ย
ๆอืม น่าจะยังไม่ได้คั่ว
น่าจะยังไม่ได้คั่วแต่ไม่เป็นไร โอเคละ
อืม
กินแบบเป็นกับแกล้มนะหรือว่า
อืม
จะกินกับข้าวฉันว่ากินกับข้าวน่าจะดีกว่าจริงๆมันต้องแบบ
ใช่
มีต้นหอมหรือว่าต้นหอมญี่ปุ่นผัดหน่อยมันจะแบบละมุนกว่านี้แก
อ๋อใช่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 ต้นหอมญี่ปุ่น
ถ่ายรูปก่อนมา
อ่าโอเค เดี๋ยวนะฮะ งั้นพี่ติ๊กคุยกับ
อ่ะ
FC ก่อน
FC อะคะ
ครับ FC ตอนนี้วันนี้หนาแน่น
เอาขอไก่แซ่บหน่อย
ไก่แซ่บ
<laughs> นี่นะคะวันนี้ อากาศ เย็นๆสบายนะคะกรุงเทพนะคะจังหวัดอื่นเป็นไงคะ
อืม
จังหวัดอื่นได้ข่าวว่าก็หนาวใช้ได้เลยนะนี่ค่ะเราก็เลยเอาไก่นะคะมาผัดใส่ซอสโคชูจังนะแล้วก็แบบว่าปรุงรสให้แบบว่าเผ็ดๆหวานๆเค็มๆหน่อยกินกับชีสนะกินเป็นแบบกับแกล้มก็ได้นะกินกับข้าวก็ได้นะ จริงๆถ้าเอามาม่าลงไปคลุกนี่ใช่เลยอะ
เย่
เรา มาม่าเกาหลีเรามีนะ
มาถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ทำอะไรครับวันนี้
ไก่เกาหลี
นี่ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเดี๋ยว close up สักรูป หนึ่งสองนะครับปุ๊บปุ๊บหนึ่งสองสามหนึ่งสอง สาม
<laughs>
หนึ่งสองสามปึ๊บ ปึ๊บโอเค
โอเค นะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เหมือนว่าไก่มันจะไม่เยอะแต่พอมันทำไปแล้วมันหดเว้ย เนี่ยเรามากินที่มันมีชีสดีกว่า นี่
ไก่กรุงเทพซอสญี่ปุ่น
แป๊บหนึ่งร้อน
กินกับข้าวน่าจะอร่อยค่ะจากคุณชนกกูล
ใช่กินกับข้าวน่าจะอร่อย อืม อืม อืม
เป็นไงพี่
อืมอืมมันใส่ชีสแล้วมันแบบนัวเนาะ
อืม
ฉันก็ไม่ได้ปรุงเค็มเลยแต่ว่า
เหมาะกับกินกับข้าวใช่ไหมพี่
เหมาะกับกินกับข้าว
อืม
นึกว่าตั้งแต่อันนี้เยอะบางไง
ทำไมอ่ะเค็มไปนิดเหรอพี่
มัน ก็เลยรู้สึกเค็มแต่พอกินกับชีสแล้วก็พอดีนะแก
อ๋อ อืม
นะคะ เมนูแบบง่ายๆจริงๆอ่ะถ้ามีผักนะพวกกะหล่ำเนี่ยก็เอาลงไปผัดข้างๆได้
อืม ใช
แล้วเราก็แหวกตรงกลาง
่ เออเออเออ
แล้วเราก็เอาข้าวลงไปผัดเหมือนที่แบบ
อืม
ที่ร้านมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเปิดแต่ตอนนี้รู้สึกหากินยากละ
อืม
เอาเขาเรียกทักคาบี้
อื
อืม
ม
ประมาณนั้น
วันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะฮะ
อืม อร่อยตรงชีสเนี่ย
ตอนนี้พี่ติ๊กเริ่มรู้สึกแล้วฮะว่าขาดข้าว
ไม่พอกินกับชีสแล้วก็โอเค
อ๋อ
อืม เนี่ยต้องแหวกตรงกลางแล้วก็เอาข้าวญี่ปุ่นนะลงไปผัดแล้วก็ข้างๆมีผักผัดด้วยนิดหน่อยแล้วก็กินกับซุปสาหร่ายนะ
อืม อืม
อืม ร้านนั้นมันไม่อยู่แล้วเหมือนมันเจ๊งไปแล้วอะ
น้องอ้วนหอมฉุยแน่ๆค่ะปันปัน
น้องอ้วนเหรอ
มานี่เร็ว
น้องอ้วนกินไปสารพัดอย่างแล้ว
มีคนคิดถึง มาเร็วปันปัน
อืมอืม
มันแลบลิ้นเลียปากเหมือนอารมณ์แบบว่ากลิ่นอันนี้ไม่โอเคเท่าไหร่
ไม่โอเคไหนลูกมาหาแม่ซิ
เออ
ปานปาน <laughs> เรียบปากแผลบๆเลย นะฮะ
อืม
อืม วันนี้นะคะทำ เมนูง่ายๆนะคะ เราน่าจะสั่งหมูกระทะมากินมากกว่าไหม ใช่ไหมลูก
ใช่ถ้าหมูกระทะจะอยู่ตรงนี้เลย
จริงๆแม่ก็อยากกินหมูกระทะแต่ว่าศุกร์ที่แล้วน่ะ แม่กินชาบูไปแล้ว สุกี้ไปแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราทำหมูกระทะคนดูเขาจะหาว่าเราขี้เกียจ
อืม อืม
<laughs> เราต้องมีสาระบ้างนะคะดูทำอะไรเองเป็นบ้างใช่ไหมคะอืม
ดูเมินหน้าหนีอาหารจานนี้เนี่ยปันปัน
มันมีแบบว่ามีความเผ็ดร้อนไง
อืม
น้องมันก็ไม่กินของเผ็ดไงเป็นไงคะเมนูนี้ไม่ผ่านนะคะหมาไม่ชอบอะคะโอเค
เออเมนูนี้หมาไม่ชอบนะ
<laughs> ถ้าเป็นหมูกระทะมาชอบค่ะ Let's go โอเคนะคะวันนี้ก็ ชิลๆสบายๆง่ายๆนะคะจริงๆมันจะคล้ายๆแบบทักคาบี้นะ
อืม
ก็เป็นไก่นะคะผัดกับซอสเกาหลีนะคะจะใส่ผักใส่อะไรก็แล้วแต่เลยนะเอาไก่ไปหมักน้ำมันงานะ ประมาณนั้น เกลือพริกไทยแล้วก็ ขิง น้ำขิงแบบคั้นนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หน้าตาแบบมองมองฟิล์มไม่เลิกเลยอ่ะแบบอารมณ์แบบส่งสายตาปิ๊งปิ๊ง
มันหลับมันง่วงมากกว่าเพราะมันกินไปเยอะแล้ว
อืม
ใช่ไหมโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่จะเจอกันทุกวันศุกร์นะคะทำอาหารชิลๆคุยกันไปทักทายกันไปนะคะก็ ไม่ว่าจะเป็น แฟนเพลงนะคะหรือว่าแฟนต้าตอนยอหรือว่าคนที่หลงเข้ามานะคะก็พูดคุยรู้จักกันนะเป็นเพื่อนกันนะแลกเปลี่ยน ตัวหนังสือกันนะคะใครจะกวนใครจะอะไรก็ตามสบายเลยนะฉันมากันทุกวันศุกร์อยู่แล้วฉัน ไม่มีผลประโยชน์อะไรกับรายการนี้นะ <laughs> อีฉันก็ มาทำชิวๆนะคะเพราะว่าทำมาหลายปีแล้วใช่ไหมเราทำกันตั้งแต่ช่วงโควิดใช่ไหมคะก็เรื่อยเปื่อยนะคะก็อยากดูคลิปเก่าๆนะก็ดูได้ที่
ค่ะ
Billionaire Channel นะคะดูคลิปตอนย้อนเก่าๆอีฉันก็จะพาไปร้านของศิลปินคนนั้นคนนี้อะไรเรื่อยเปื่อยนะคะก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบช่วงโควิดนะคะก็ ต่างคนก็ต่างออกมาทำรายการอะไรพวกนี้กันเยอะแยะมากมายนะช่วงนี้ก็เลยแบบชิลๆนะคะไลฟ์อาทิตย์ละวันก็พอนะคะเปลือง
อืม
<laughs> เปลืองนะคะดิฉันเป็นแม่บ้าน 100% นะคะ
อืม
ก็มีภารกิจให้ทำเยอะแยะนะคะก็
ใช่ครับช่วงนี้ต้องดูแลคนป่วยครับ
ดูแลหลายอย่างเลยนะคะ
อืม
โอเคใกล้จะปีใหม่แล้วนะอากาศเย็นๆก็หาอะไรอร่อยๆกินนะคะทำงานอย่างมีความสุขนะคะจะเจอกันใหม่ศุกร์หน้านะคะดูสิว่าแม่จะทำอะไรกินกินหมูกระทะใช่ไหมห้ามบอกเขานะโอเคนะเดี๋ยวแม่สั่งหมูกระทะมาชุดใหญ่โอเค วันนี้ไปกันแล้วนะคะบ๊ายบาย
ถ้ามันพูดได้คงบอกว่าวางเถอะง่วง
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้แม่น่าจะสั่งหมูกระทะเนาะป่ะ